ตอนนี้เราเอากระติก สองร้อยสามสิบ ลิตร เอ่อ สองร้อยห้าสิบ ลิตร แต่ใส่ออกซิเจนไปแค่ประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ซีซี เท่านั้นเองนะ แล้วก็ปรับตั้งที่อัตราไหลที่ประมาณ สอง ลิตรต่อนาที เอามา ติดตั้งดูที่ว่ามันใช้งานได้ดี ลูกลอยมันก็ถือว่านิ่งระดับนี้ถือว่าโอเคนะ นิ่งระดับนี้ก็ถือว่าโอเคแล้ว ดูที่ว่าจะใช้งานได้นานแค่ไหน แล้วใช้ได้ ดีไหม ก็ การนำ กระติก หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี และ สองร้อยห้าสิบ ซีซี มาทำแบบนี้ มันทำให้เราสามารถที่จะ ใช้งานได้หลากหลาย สามารถที่จะไปเติมเองแบ่งบรรจุจากถัง สองร้อยสามสิบ ลิตรมาใส่ แล้วก็ ถือไปใช้งานที่ไหนก็ได้ ผู้ป่วย พกพาเอาติดตัวไปใช้งานที่ไหนก็ได้ หรือในคลินิก ไม่ว่าจะเป็นคลินิกสัตว์ หรือว่าจะเป็นงาน ที่ต้องการใช้ออกซิเจนที่มี อัตราไหล ก็สามารถที่จะไปเติมแล้วก็ เอาไปใช้งานที่ไหนก็ได้ มันจะทำให้การใช้ออกซิเจนเหลวเนี่ย มันน่าใช้ไง เราต้องมีอุปกรณ์พวกนี้ให้เขาด้วย มีถัง สามสิบ ลิตรให้เขา ไปส่งให้เขา มีอุป- มีกระติกแบบนี้ให้เขาใช้ เขาก็ได้เอาไปใช้งานได้ แล้วที่สำคัญก็คือ ออกซิเจนเหลวเราขาย ลิตรละ ห้าสิบ บาทเนี่ย เขาแบ่งมาใส่กระติก แบบเนี้ย สองร้อย ซีซี เนี่ย ต้นทุนเขาแค่ สิบ บาทเท่านั้นเอง แต่ว่าเอาไปใช้รักษาสัตว์ได้อะคิดดูสิ หรือเอาไปใช้รักษาคนได้ สิบ บาทเท่านั้นเอง มูลค่าแค่ สิบ บาทจะเอาไปใช้รักษาคนรักษาสัตว์ได้ แล้วใช้ได้นานถึง คาดว่านะกระติก เอ่อ ขนาด สองร้อยห้าสิบ ซีซี ที่ใส่มา สองร้อย ซีซี เนี่ย จะใช้ได้นานถึง หนึ่ง ชั่วโมงเลย นะ สามารถเดินทางไปทำงานไปทำอะไรได้อย่างสบายเลย ที่อัตราไหลที่ สอง ลิตรต่อนาที แล้วก็ยังสามารถปรับอัตราไหลได้ มากตามที่ต้องการได้ด้วย หรือเราอาจจะเอากระติกสองใบเนี่ยเอามาต่อพ่วงกัน ถ้าต้องการอัตราไหลที่มันสูงมากๆ เราก็เปิดกระติกละ ห้า ลิตรต่อนาที ห้า ลิตรต่อนาที แล้วเอามาบวกกัน ก็จะกลายเป็น สิบ ลิตรต่อนาที ในกรณีที่ต้องการอัตราไหลสูงมากๆ ก็สามารถทำได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการขายออกซิเจนเหลว การให้บริการ ที่บาสจะไปทำเนี่ย มันก็จะทำให้แบบดูน่าใช้ไง เอาไปใช้ออกเชื่อม เอาไปใช้เลี้ยงปลา หรืออาจจะเอาไปใช้ในงาน ห้องแลบ ห้องปฏิบัติการที่ต้องต้องการใช้ออกซิเจน เอาไปใช้สปา หรือเอาไปใช้ทำให้มีอากาศดีสำหรับหายใจ ทำได้หลากหลายมาก แล้วมันพกพาได้สะดวกมาก เติมเองก็ได้ และที่สำคัญคือราคาถูก เติมเองได้ ถ้าเราต้องไปใช้ถังออกซิเจนที่เป็นถังเหล็ก หนักๆ เติมเองก็ไม่ได้ แล้วก็มีแรงดันสูงมาก อันตรายมาก ยกย้ายก็ลำบาก อันเนี้ย คือคำตอบที่ดีในการใช้ออกซิเจน ก็เอามาบอกให้พวกเราได้รู้กันไว้นะ แล้วเราก็เอาไปดัดแปลง